ไปดูทางเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะผู้บริหารธนาคารกรุงเทพระบุว่าทุกธนาคารมีมาตรการดูแลการทำธุรกรรมทางการเงินที่เข้มงวดสามารถป้องกันการเบิกถอนเงินไปใช้ซื้อเสียงได้ที่ผ่านมาก็ยังไม่พบความผิดปกติจากบัญชีของนักการเมืองค่ะ นายชาญศักดิ์เฟื่องฟูรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพชี้แจงว่าเป็นไปได้ยากที่เงินจะหายไปจากระบบสถาบันการเงินเพราะธนาคารพาณิชย์มีโปรแกรมตรวจสอบการทำธุรกรรมทางการเงินที่เข้มงวดทุกธุรกรรมต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธนาคารพาณิชย์และระเบียบธนาคารแห่งประเทศไทยหากมีความผิดปกติเกิดขึ้นทางธนาคารก็จะทราบทันทีแต่ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีบัญชีของนักการเมืองรายใดเคลื่อนไหวผิดปกติล่าสุดนี้ทางตำรวจออกมาบอกแล้วนะคะว่าข้อมูลเงินสดหมุนเวียนหายไปจากระบบกว่า 10,000 ล้านบาทที่นำมาเปิดเผยก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของการเข้าใจผิดค่ะ
ก็ไม่ได้สังเกตเห็นมีอะไรผิดปกติครับ
มีมาตรการมันเป็นยังไง
ก็คือการฝากการถอน นะครับ เราก็ทำตามที่กฎเกณฑ์ของ ที่มีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์ของภายในของเราเองนะครับ หรือว่าของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งให้เราดูแลอยู่เนี่ยเราก็ทำปกติอยู่แล้ว แต่ก็ย้ำว่าไม่ได้เห็นอะไรผิดปกตินะครับ ยกตัวอย่างเช่นการเบิกเงินสดเยอะๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องรายงานอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีตัวซอฟต์แวร์โปรแกรมที่จะจับ แล้วก็ตัวทาง operation เอง เราก็ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รับการฝึกฝนให้ติดตามเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ